สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ mini set ของ Hearthstone เข้าแล้วนะครับ Ember of the World Tree mini set นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น mini set ที่ตอนแรกๆมันดูเหมือนการ์ดจะไม่ได้แรงเนาะ เพราะว่าผมก็มีรีวิวการ์ดไปแล้วเนาะที่แบบรีวิวกับไบเบอร์โปกับแจ็คพอตกับบุญนูบนะครับที่รีวิวไปละ ก็แต่ว่าพอการ์ดมันเข้าจริงเนี่ยมันก็มีการที่แบบทำให้ deck ที่แบบ deck เก่าแล้วกันเป็น deck เก่าเก่งขึ้นมา power สูงขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำกันว่า deck ที่แบบประมาณ day day หนึ่ง day สองเนี่ยขอเป็น day one แล้วกันเพราะว่าคลิปนี้ผมอัดในตอนที่เป็น day one เลยของที่ mini set เข้านะครับ ก็ผมจะเอา deck มาแนะนำกันแบบไวๆเลยว่ามี deck อะไรบ้างที่เก่งขึ้นแล้วก็เล่นได้ใน meta ใหม่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ถ้าคิดจะเติมเกมแล้วก็ต้องร้านนี้เลยครับ YADA Game Center ครับ ครบจบทุกการเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นเกม เอ เอฟ เค Journey ที่คุณสามารถเติมได้ทุกแพ็ค หรือว่าจะเติมเพื่อเปิดหากาชาจีบิสวยๆใน ที เอฟ ที ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ก็มีเกมอื่นให้เลือกเติมอีกมากมาย ลองทักไปสอบถามที่เพจ YADA Game Center หรือ ไลน์ แอด YADA Game Center ได้เลย รับรองว่าถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ถ้ามีโอกาสได้ใช้บริการก็ฝากบอกว่ามาจากช่อง Mystery ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็มาเริ่มที่ deck แรกนะครับ ก็คือเป็น เรียกว่าเป็นไฟหลัก Rogue แล้วกันนะครับ เป็น Rogue ที่ใส่มังกรตัวใหม่นะครับ มังกรตัวใหม่ที่เก่งมาก มันคือ Yogg เลย เผื่อใครนึกภาพไม่ออกว่ามันคืออะไร มันคือ Yogg แบบ Yogg สมัยก่อน Yogg แบบ Yogg เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว เจ็ดแปด ปีที่แล้วเลยนะครับ มันคือ Yogg แบบนั้นเลย Yogg ที่แบบลงมาแล้วแบบไล่ spell แต่ว่ามันเล่นง่ายกว่าเดิม มันเล่นง่ายกว่าเดิมมากๆ เพราะ Yogg เมื่อก่อนเนี่ยมันต้องแบบคุณต้องไล่ spell ก่อนนะสิบใบแบบต้องไล่ spell ก่อนยิ่งคุณไล่เยอะ Yogg ยิ่งไล่เยอะ แต่ว่าอันเนี้ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณลงไปเก่งเลยนะครับ มันบอกว่าเป็น immune to fire spell แล้วก็ Battle Cry ลงมาปุ๊บ มันจะ cast ยี่สิบ mana ของ Fire Spell Random Enemy เลยนะครับ ซึ่ง Fire Spell เนี่ยมีการ์ด damage เยอะมาก ผมทำรีวิวไปแล้วเผื่อใครยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างก็สามารถไปดูในรีวิวได้นะครับ มันมีทั้ง damage มี value เติมมือ มีจั่ว มี clear board มี damage เข้าหน้า มันมีทุกอย่างเลยใน Fire Spell นี้ ซึ่งสุ่มนะครับ ถามว่าอ้าวแล้วมันเก่งเลยพี่ มันเก่งตรงที่ว่าสมมติว่าเราเล่นใน Rogue เนี่ยอย่างเงี้ย อย่าง Rogue อันเนี้ยก็เป็น deck หนึ่งที่เก่งแล้วเล่นได้จริงใน meta นี้นะครับ ก็คือเป็น Rogue ที่ Rogue คล้ายๆเดิมเลย เป็น Harbinger Shadow Step ยก มีทุกอย่างคล้ายๆเดิม มีอาวงอาวุธนะครับ แต่ว่าเรามีของใหม่ด้วยก็คือเป็นอาวุธ Cinder Sword ที่มันแรงมากๆ ถ้าคุณถือ minion ที่เป็น Dark Gift อยู่บนมือ ใบนี้จะเพิ่มสาม attack กลายเป็นหนึ่ง mana คุณได้อาวุธสี่ทับสอง ซึ่งมันแรงมากนะครับ มันคือแปด damage หนึ่ง mana คุณได้แปด damage เลย แรงโคตรๆเลยนะครับ ก็ทำให้ต้นเกมคุณแรงขึ้น ต้นเกมคุณแรงขึ้น แล้วคุณก็มีมี combo Harbinger เล่นเหมือนเดิม ยกขึ้นยกลงเหมือนเดิมนะครับ แล้วคุณก็แบบเล่นช่วงกลางเกมเหมือนเดิม กลางเกมก็คือแบบมี sandbox เล่นนั่นเล่นนี่ sandbox บวกตัวนั้นบวกตัวนี้ได้ คุณมีเอ่อ Smoke Bomb เพื่อมาหาของเล่นได้ มาหาพวกใบแบบ Bombo Battlecry Stealth เล่นได้ทำให้คุณมี value เล่นเพิ่มด้วยช่วงกลางเกม ส่วนช่วง late game คุณจะอัดหน้าอีกฝั่งไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วเพราะว่าคุณเป็น Rogue นะคุณจะเป็น deck ที่แบบ deck ตั้งบอร์ดที่บุกได้ แถมต้นเกมแรงขึ้นจากมีอาวุธตรงนี้ แล้วก็ไฟหลักจะเป็นตัวที่ทำให้คุณมาปิด damage ได้ แบบคุณขาดขาดแปด damage ขาดห้า damage อย่างเงี้ย แล้วคุณไม่ได้มี damage เข้าหน้า แต่ว่าตัวเนี้ยมันสามารถยิงหน้าได้ ซึ่งมันเหมือนเป็นใบปิดเกมให้คุณด้วยนั่นเองนะครับ แถมคุณเป็น Rogue คุณสามารถเล่นมาตั้งแต่ turn เจ็ดว่าคุณมี Sandbox ตัวเล็ก Sandbox ตัวเล็กบวกกับใบนี้เล่นได้ตั้งแต่ turn เจ็ดเลย แถมถ้าคุณมียกคุณก็ยกเก็บไว้ได้ถ้าคุณมาเล่นต่อก็ได้ถ้าคุณยังไม่ lethal ต้องบอกว่ามันมันเป็น deck ที่แบบเป็น deck Rogue คล้ายๆเดิมที่แบบเป็นเล่นเป็น tempo แต่ว่ามีท่าปิดเกมที่ดีขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้มันจะเป็นอาชาเมนเนาะอาชาเมนเนี่ยบางครั้งท่าปิดเกมมันไม่ชัวร์บางครั้งคุณเจอ control deck พวกพวก deck control ต่างๆเนี่ยอาชาเมนขโมยการ์ดมาทำอะไรไม่ได้เลยไม่ต้องไม่มีแต่การ์ดเคลียร์มีแต่การ์ดอะไรก็ไม่รู้ได้มาก็ใช้ไม่ได้ทำให้มันสู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอเป็น list เนี้ยใส่ไฟหลักเนี่ยมันทำให้คุณสู้กับ control ได้ดีขึ้นนะครับรวมถึงบางครั้งคุณตั้งบอร์ดมาเคลียร์ deck aggro ก็ได้เหมือนกันนะครับแบบลงแบบอันนี้ไวๆแบบลง Sandbox Sandbox เล็กบวกอันนี้บางครั้งมีคอยด้วย คุณสามารถลงมาเพื่อแบบ tempo board สู้ aggro ได้เลย บางที aggro ตั้งบอร์ดมาโดน Flamestrike เคลียร์ก็ได้นะครับ ต่อมาที่อีก deck หนึ่งนะครับ ก็เป็น deck เก่าอีกนั่นแหละนะครับ ก็คือ i m i Druid นะครับ Impi Druid ก็เป็น deck แนวแบบ mid range ตั้งบอร์ดไปเรื่อยๆ แล้วก็บอร์ดคุณจะตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เป็น deck ที่สู้กับ deck control ได้ดี แล้วก็ aggro ก็พอไหวบ้างนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย Impi Druid เนี่ยมันจะขาดด้านการปิดเกมเนาะบางทีคุณตั้งบอร์ดมาโง่ๆบอร์ดคุณทำอะไรไม่ได้แบบบอร์ดคุณก็แค่ตั้งมาอีกฝั่งเขาไม่สนนะอีกฝั่งเขาตีหน้าคุณอย่างเดียวอ่ะคุณทำอะไรไม่ได้ประมาณนั้น ซึ่ง Druid เนี่ยได้ใบนี้เข้ามาใหม่นะครับ เป็น Shared Chameleon นะครับ ก็คือไอใบนี้มันหนึ่ง mana หนึ่งสองเมื่อคุณเมื่อคุณกด Hero Power ไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ใบนี้สามารถ buff เพื่อนได้ buff ตัวไหนก็ได้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะตัวที่เรากด Hero Power มานะครับ ก็คือ buff บวกหนึ่งบวกสองเลยแล้วก็ได้ rush ด้วยทำให้คุณสามารถ trade board ช่วงกลางเกมได้ บางทีคุณกด Hero Power มาแล้วคุณ trade ได้เลย ประมาณนี้จากจากเดิมแบบกด Hero Power ปุ๊บอีกฝั่งไม่สนนะอีกฝั่งก็ตีหน้าเรา trade เขาไม่ได้ด้วย เพราะว่าตัวเราเพิ่งกดมา แต่ใบนี้จะทำให้ Hero Power ของเรามันเก่งขึ้นทำให้เรามีตัวใหญ่ที่แบบมันรัด trade ได้ก่อนได้ช่วยเคลียร์บอร์ดได้ประมาณนี้มันเก่งมากๆตัวนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมก็คือไฟหลักก็จะเป็นท่าปิดเกมให้กับคุณ เป็นท่าปิดเกม ท่าเคลียร์บอร์ด ท่าแบบเติม value ได้ด้วย เติมจั่วให้คุณได้ด้วยบางทีมือหมดนะครับ ก็สามารถช่วยได้เยอะมากๆสำหรับการ์ดใบนี้ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่ผมตอนนั้นผมรีวิวผมให้ใบนี้เก่งแบบเก่งมากๆเลยนะครับ ก็คือ a m a d a s i l นะครับ ใบนี้เก่งมาก ยิ่งคุณได้ลงไวยิ่งเก่ง บางครั้งคุณแบบ คุณเล่นเทลมิกแล้วคุณมาลงใบนี้ต่อเนี่ยจะเก่งมากๆ เพราะว่ายิ่งคุณกดไวมันยิ่งเก่งเนาะ คือใบนี้พอกดปุ๊บคุณได้ minion หนึ่ง cost ได้เกาะหนึ่งแล้วก็ได้ได้จั่วอีกหนึ่งแล้วก็ refresh mana อีกหนึ่งถ้าคุณกดครั้งที่สองมันจะกลายเป็นอย่างละสองถ้าคุณกดครั้งที่สามมันจะกลายเป็นอย่างละสามเท่ากับว่าคุณจั่วได้มากสุดเนี่ยคือหนึ่งบวกสองบวกสามเลย ซึ่งจั่วเยอะมากแล้วก็มีแถมมี re mana ด้วยทำให้คุณเล่นได้ง่ายขึ้น บางจังหวะคุณสามารถเล่นแบบว่าเป็นชาราซิลใช่ไหมเป็นชาราซิลเสร็จปุ๊บคุณ turn เจ็ดปกติแล้ว turn เจ็ดเนี่ยคุณเล่นชาราซิลคุณจะไม่สามารถระเบิดระเบิดบอร์ดได้ แต่ถ้าคุณมี Amirdrassil ที่รอกดได้อยู่ที่กดครั้งที่สองเนี่ย กดครั้งที่สองอย่างต่ำนะครับ คุณสามารถเล่น Shalaxi turn เจ็ดเสร็จปุ๊บคุณกด Amirdrassil re mana มันจะ re สอง mana ทำให้คุณสามารถเล่นการ์ดระเบิดบอร์ดได้ อันนี้เก่งมากนะครับทำให้แบบบางครั้งบางจังหวะที่ปกติแล้วมันเคลียร์บอร์ดไม่ได้ สามารถเคลียร์ได้ บางจังหวะที่เราแบบเราปั้นเราปั้นตัวให้มันใหญ่มากขึ้นกว่านี้ไม่ได้ เราสามารถทำได้จากการ์ดใบนี้นะครับ ซึ่งทำให้ deck มันเสถียรมากขึ้นเยอะเลยนะครับ ต่อมาจะเป็น Imbue Hunter นะครับ Imbue Hunter เป็น deck ที่อยู่มาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้ว แต่ว่าช่วงแรกมันแก้มันแก้เกาะ ดี เอช ได้ค่อนข้างดี แต่ว่าพอเกาะ ดี เอช หายไป Imbue Hunter ก็หายตามไปด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นแพ้ deck เร็ว คือต้องบอกว่าในเวอร์ชันนี้ที่แบบหลังจาก mini set เข้าเนี่ยมันเก่งขึ้น เพราะว่ามันมีใบนี้นะครับ ใบนี้ ใบนี้ทำให้มันก๊อป beast บนมือเราได้นะครับ แล้วก๊อปตามค่าร่ายนั้นด้วย ก็คือเราลดค่าร่ายไปเท่าไหร่ มันก็ลด มันก็มันมันก็ก๊อปตามนั้นมาเลย stat เท่าไหร่มันก๊อปตามนั้นมาเลยนะครับ แต่ว่า deck เนี้ยยังมียังมีข้อเสียตรงที่ว่ามันยังแพ้ deck เร็วอยู่นะ เจอ deck aggro เจอ Rogue เนี่ยสู้ยากมากนะครับ แต่ว่าถ้าคุณถ้า meta เป็น deck ช้าเมื่อไหร่ meta แบบเจอ deck ช้า หรือว่าเป็นพวก deck ตั้งบอร์ดเนี่ย deck นี้จะเก่งมากๆ เพราะมันสู้กับ deck ตั้งมันสู้กับ deck ตั้งบอร์ดได้ทุก deck เลยคู่แบบ deck ที่แบบช้าๆเน้นตั้งบอร์ดมากลางเกมยังปิดคุณไม่ได้ คุณชนะได้ง่ายมากนะครับ คือการที่มีใบนี้มามันทำให้ Imbue Hunter เนี่ยสามารถปิดเกมได้ไวขึ้น สองถึงสาม turn เลย ปกติเนี่ย Imbue Hunter เนี่ยมันจะต้องลงแบบลง King Punch ไปใช่ไหมแบบคุณกด Hero Power buff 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 มา ลงไปปุ๊บคุณตีมันยังไม่ตาย คุณต้องเอาแพนด้ายกขึ้นมือก่อน แพนด้ายกขึ้นมือปุ๊บแล้วคุณต้องรอคุณต้องมาเสีย turn อีก สองถึงสาม turn ในการกด Hero Power เพื่อ buff เพื่อ buff King Punch ใหม่ แต่ว่าพอมันเป็น list เนี้ยมันทำให้คุณแบบ buff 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 กด Hero buff buff มา ตอนคุณจะปิดเกมคุณลงใบนี้มาก๊อป King Punch เป็นไล่ศูนย์ถ้าแต่อาจจะเป็นแบบสิบห้าทับหกคุณลงไปสองตัวอีกฝั่งตายเลย ประมาณนี้มันไวขึ้นมากๆ และมันแรงขึ้นนะครับ รวมถึง King Punch เนี่ยมันมันไม่มันไม่สนบอร์ด อีกฝั่งจะมี taunt จะมีอะไรไม่สน จะมี Deathrattle ตายแล้วเกิดใหม่เป็น taunt อะไรไม่สน เพราะว่า King Punch จะยกทุกตัวกลับเข้า deck นะครับ ทุกตัวที่แบบ Attack น้อยกว่ามัน แต่ว่า Attack ของเรามันเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าเรา buff ได้เรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่ผมมองว่าตอนนี้อยู่ประมาณ tier หนึ่งจุดห้า นะครับ คือความเก่งเนี่ยผมจะให้ตามนี้เลยนะครับ ก็คือ Rogue เก่งสุด รองลงมาจะเป็น Druid แล้วก็สุดท้ายสุดเนี่ยจะเป็น Imbue Hunter นะครับ Imbue Hunter เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดมีการ nerf deck ไวเพิ่มมากขึ้น เช่นแบบ nerf Rogue หรือว่า nerf พวก deck ไวๆต่างๆเนี่ย จะทำให้ Imbue Hunt เนี่ยมันจะเด้งขึ้นไปเป็น tier หนึ่งทันทีนะครับ ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยผมให้ประมาณ tier หนึ่งจุดห้าแล้วกัน เพราะว่ามันยังแพ้ deck tier หนึ่งที่หนึ่งเลยอย่าง Rogue ตอนนี้อยู่นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ deck Day One เนาะ เป็น mini set Day One เลยที่ผมลองเล่นมาแล้วก็กดเจอมา ต้องบอกว่าผมกดเจออยู่แค่ประมาณนี้แหละนะครับสาม deck นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้นะครับ ว่าผมกดเจอแบบ Rogue Druid เนี่ยเป็น Rogue Druid Hunter Rogue Druid Hunter ผมกดเจอแค่นี้เลยนะครับ ต้องบอกว่ามันมันน่าจะเป็นสาม deck ที่เก่งที่สุดแล้วใน Day One นะครับ เพราะงั้นก็ใครจะเอาไปลองเล่นเนี่ยก็ไปลองเล่นกันได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของทั้งสาม deck เนี่ยไว้ให้ใน description นะครับ ก็ไปลองกันดู ต้องบอกว่ามัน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 แทบไม่ได้ใช้การ์ดแบบ คือคุณแทบไม่ต้องใช้คุณไม่ต้อง craft อะไรใหม่เลย ถ้า meta ที่แล้วคุณเล่นอยู่แล้ว ถ้า meta ที่แล้วคุณเล่น Rogue คุณมีการ์ดทุกใบของ Rogue อยู่แล้ว คุณแค่เติม mini set แค่เอา สองพัน โกไปซื้อ mini set คุณสามารถเล่น deck ใหม่ๆพวกนี้ได้แล้วนะครับ หรือถ้า meta ที่แล้วคุณเล่น Imp Druid อยู่แล้ว คุณมีการ์ดครบทุกใบอยู่แล้วตรงนี้ คุณก็แค่ใช้ สองพัน โกซื้อ mini set แล้วคุณก็ได้การ์ดใหม่มาเล่นเป็น deck ใหม่เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อัปเดตแบบไวๆเนาะสำหรับ meta Day One นะครับ ก็เดี๋ยวพอถ้า meta มันมีการปรับตัวหรือว่าแบบมี deck ใหม่ๆกำเนิดขึ้นมาเดี๋ยวผมน่าจะทำคลิปใหม่มาเพิ่มให้อีกนะครับ รอให้มันแบบมีคนคิด deck ใหม่ๆมาได้ก่อน ตอนนี้มันมีแค่นี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ